สวัสดีค่ะ วันนี้มาปลูกผักกันนะคะ ปลูกสาระแหน่กับใบบัวบก ติดตามได้เลยค่ะ
ผักกันนะ วันนี้เราจะมาปลูกผักกันนะ ต้นสาระแหน่ นี่เตรียมดินเอาไว้ เป็นดินผสมปุ๋ยคอกนะ ผักลงไป ต้นสาระแหน่ลงไปแล้วก็ดิน ดินจะเป็นดินผสมปุ๋ยคอก อันเนี้ย ตอนแรกว่าจะซื้อสิบถุงแต่มันเยอะไปก็เลยซื้อมาสิบถุงหนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่สิเก้าถุงหนึ่งร้อย แต่สี่ถุงห้าสิบบาทโอเคไม่เป็นไร ซื้อมาแค่สี่ถุงห้าสิบบาท ปึ๊บปึ๊บอันนี้คือสาระแหน่ ต้น โอเค อืม โอเค อีกต้นหนึ่งสาระแหน่เสร็จไปแล้วหนึ่งต้น เราจะมีสาระแหน่อีกหนึ่งต้นแต่ว่ากระถางมันแบบนี้มันได้ซื้อมาแค่ใบเดียว ฉะนั้น เรามีกระถางสีดำเยอะ เราก็ใช้กระถางสีดำแทนแล้วกันถ้ามันโตหรือมันขยายกว่านี้เราค่อยเปลี่ยนกระถางให้เขา ดินนี้ก็จะเป็นเช่นกัน ปุ๋ยคอก ดินผสมปุ๋ยคอก ก็ใส่ อย่างนี้ ใส่ไปตอนแรกอ่ะเรายังไม่ต้องใส่ปุ๋ย สิบห้าวันเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ปุ๋ยให้เขา นี่ ก็อัดดินเข้าไปให้มันแน่นๆเพราะช่วงนี้ฝนมันตกถ้าเราไว้ข้างนอกเราก็ไม่ต้องรดน้ำนี่ ผักสวนครัวรั้วกินได้เราจะปลูกผักกัน เราใช้พื้นที่ภายในบ้านเรานี่แหละ ปลูกผัก นี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นพอดีกระถางไม่พอก็เลยต้องใช้กระถาง สีดำกระถางใบเล็กอีกหนึ่งกระถางนะ เอา ดินอาจจะพอหรือเปล่า โอเค อันนี้ปุ๋ยคอกอ่ะดินปุ๋ยคอกมันอาจจะยังไม่แน่นเราก็จะมีดินสูตรพิเศษดินผสมมูลไส้เดือนเป็นดินดีที่มีคุณภาพนี้ซื้อมา ถุงละสิบบาท ปกติเขาจะขายถุงละสิบบาทมาซื้อร้อยบาทคือสิบถุงขึ้นไปแต่เนี่ย ไปซื้อร้านเขาประจำเขาก็เลยโอเคให้ห้าถุงห้าสิบบาทเราก็ เอาดินที่ผสมมูลไส้เดือนเนี่ยโรยเข้าไปข้างบนให้มันแน่นๆ เอาดินที่ผสมปุ๋ยคอกกับไส้เดือนโรยลงไปทั้งสองกระถาง แล้วก็ สิบห้าวันเช่นกัน เราก็จะ เอาปุ๋ยมาใส่เขา ทำแบบเนี้ย พืชเกือบทุกชนิดตอนเนี้ย รอบบ้านก็มีผัก กิน โดยปลอดสารพิษ เราปลูกต้นสาระแหน่เสร็จแล้วไปสองต้นก่อนนะเนี่ยปลูกลงดินแล้วมันโดน หอยทาก จัดการไปซะเยอะแล้วแต่เราซื้อยาฆ่าหอยทากมันหอยทากมันไม่ตายนะมันแค่มึนๆแล้วมันสลบ ยุงเริ่มมาละฝนมันตกยุงมันก็เยอะ โอเคสิ่งที่อยากปลูกมานานและรอบแรกปลูกด้วยเมล็ด ไม่เห็นผล เห็นผลแหละมันงอก แช่น้ำทำอะไรตามที่เขาบอกปกติตามใน YouTube ตามหน้าซองอะไรพวกนี้ที่ซื้อมา แต่มันเกิดปัญหาว่า หอยทากจัดการอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเปลี่ยนวิธีปลูกใส่กะละมัง อันนี้ก็คืออ่า อืมดูสิลืม ใบบัวบก อ่า มันไม่ไปอ่ะ โอเคมาต่อกันเลย หลังจากเราคลุกดินผสมดินเสร็จแล้วเราก็จัดการเอาใบบัวบก ใบบัวบกเนี่ยก็ให้มันเป็นกระถางไม่ได้เป็นถุง หาซื้อยากมากโอเค โอเค เราเริ่มกะละมังเนี่ยเราหาที่แบบว่ากระถางใบใหญ่ๆอ่ะมันหาไม่ได้เราก็เลยต้องซื้อกะละมังแล้วก็มาจัดการเจาะรูเอาเอง เพื่อเพราะใบบัวบกอ่ะพอถึงเวลามันจะขยายแผ่กระจายถ้าเราปลูกเหมือนกระถางเนี่ยมันจะไม่ได้ มันก็กระจุกอย่างเนี้ย มันก็จะไม่ดูแล้วมันไม่โอเคเพราะฉะนั้นเรามาจัดการเลยโอเคอันนี้จะลองผสม ผสมดินกันเลย ปุ๋ยไส้เดือน แล้วก็ปุ๋ยคอก มาผสมกัน ยุงเริ่มมาแล้วต้องขยับ โอเค นี่ เอาคลุกดินเข้าไป คลุกเข้าไปแต่ถ้าซื้อดินมาร้อนๆนะยังปลูกไม่ได้นะเดี๋ยวมันตาย อันนี้ก็เช่นกัน ปกติมันก็จะมีปุ๋ย ดินที่มันเป็นดินใบก้ามปูแต่เนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาดินใบก้ามปูเหมาะกับกันเรามาลงมือปลูกกันเลยมา เราก็เอาไว้ตรงกลางๆของต้นมัน ดินมันน้อยไป เราก็ต้องดูความสูงของต้นด้วย โอเคเราก็ใส่ดินเพิ่มเข้าไป ตืดนี่คลุกเข้าไปคลุกเคล้าดิน ก็ดินที่มันแข็งๆก็เอาออกก็ใส่ในเนี้ย มันเป็นกระถางที่เราให้มาเนี่ยเราก็จะเอาดินเนี้ยไปใส่โคนต้นไม้ได้เพราะเดี๋ยวพอฝนตกมันก็จะอันนี้เอง จะแตกโอเคเราก็ จัดการ เอาบุบก ใส่เข้าไป นี่นี่อุ๊บ โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งกะละมัง วันนี้เราจะปลูกสามกะละมัง ก็ดินใส่ไปเหมือนเดิมนี่ ก็เลือกเศษ ใบไม้อะไรที่มันก็ออกมา คลุกเคล้าดิน วันนี้อาจจะต้องใช้ดินเยอะหน่อย ทำตาตัก เป็นคนที่ถนัดไม่ถนัดใส่ถุงมือถนัดแบบอย่างนี้มากกว่า เป็นไรมือสกปรกแต่ล้างได้ใจสกปรก ล้างไม่ได้นะ โอเค มุกมุกร้อนร้อนเลย แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ นี่ อยู่กับธรรมชาติแล้วได้ปลูกต้นไม้ทำอะไรเนี่ยมันมีความสุขทำงานมาเครียดความสุขใครความสุขมันไม่เหมือนกันคนเรา โอเค อ้าวมาดูกะละมังที่สองดินเราจะพอไหมแต่เราเหลือดินตรงนู้นอีก สองถุงถุงนะถ้าจำไม่ผิดโอเคเราขยายดินของเขาไปหน่อย เอ๊ะมันน้อยไป เราก็นี่ ที่เขาดินผสมไปน่าจะพอแต่พอดินมันเหลืออีกสองถุง เราก็ยัดมันลงไป นี่ ไม่ต้องกลัวสกปรก เราก็อาบน้ำ บัวบกไม่ต้องยัดแน่นเหมือนกับสาระแหน่เพราะว่า รากมันจะได้ชอนชัยไปได้ ก็ให้มันแผะแผะ เขาก็จะมีปุ๋ยในกระถางของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิบห้าวันเราค่อยมาใส่ โอเคอันนี้ก็ อุ้ยตายตาย พ่อมีก็กระถางสุดท้ายแล้ว ตรงนี้เป็นสนามหญ้านะ ข้างหลังนี่จะเป็นบ่อปลา เล็กๆออกแบบเอง แต่ช่างมาทำนะทำเองหมดไม่ได้เก่งเกินไป ก็จะมี ข้างบนก็จะปลูกตอนหลังเลยจะให้ดูเอ่อบอด บอลเพชร กระบองเพชรไม่ใช่บอลเพชรพูดผิดเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ย ดินนี้เราเหลือแต่ปุ๋ยคอกละไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยใส่ปุ๋ยให้เขาถึงเวลาปุ๋ยคอกอะไรอยู่นิดนึง กระบะหนึ่งก็ประมาณดินถุงนึงอะ เขาเริ่มมีรากงอกของเขาแล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวได้น้ำไม่ดินเดี๋ยวเขาก็จะ ไอ้นี่ของเขาไปเอง โอเคอันนี้กระบะสุดท้ายแล้ว ลงไป มีดินเหลือ โอเค ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเขาจะเลื้อยของเขาไปเองได้ เคยปลูกตอนเด็กๆแม่เคยนำปลูกแต่ตอนนี้คนนำปลูกไม่อยู่แล้วเสียดายมากเลย เสียใจด้วยแม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่ได้มาอยู่ด้วยกันแม่เสียไปสิบสามปีละโอเคไม่เป็นไรถือว่า ท่านไปสบายแล้วโอเค เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะไปของมันรอดหรือเปล่า โอเค หลังจากเราเอาเขาลงดินหมดละทั้งสาระแหน่แล้วก็ใบบัวบกก็รดน้ำให้เขานิดนึงไม่ต้องเยอะ เพราะเดี๋ยว คืนนี้ฝนอาจจะตกแต่รดให้เขาก่อน ลงให้เขา พอรดน้ำเสร็จเราก็กดเขาไปอีกรอบหนึ่ง เอาจะพลิกหน้าดินนะ กดลงไปทุกกระถาง ทุกกระบะ โอเค โอเคตอนเนี้ยสิ่งสำคัญที่สุด เพราะตอนนี้หน้าฝนหอยทากมันขึ้นมาจากดินเยอะตามที่ ได้บอกไว้คลิปก่อนหน้านี้แล้วอะสิ่งที่เราต้องใช้คือ ยาฆ่าหอยทากแต่ยาฆ่าหอยทากเนี่ยทำให้มันมึนๆนะพอมันมึนๆเมาๆเสร็จเราก็เก็บมัน มันก็จะอยู่ตามต้นไม้นี่แหละที่เราโรยพอเราเก็บมันสุดเราก็ไปทิ้งเพราะแถวบ้านเนี่ยอยู่โซนเนี้ย เป็นหมู่บ้านก็จริงแต่โซนนอกๆออกไปนะ มันยังมีแบบทุ่งนาท้องทุ่งนาอย่างเนี่ยเอาไปปล่อยได้แต่มันไม่ได้ทำอะไรต่อข้าวนะมันไม่ใช่เหมือนหอยเชอรี่นี่ ตอนเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้มันโดนน้ำไป เพราะฉะนั้น เราก็จะโรยเข้าไปอืม ไม่ต้องเยอะ แต่พวกเนี้ยเราโรยไปแรกๆเรายังเก็บกินไม่ได้นะ ต้องไว้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ให้มันละลาย อันนี้เราอาจจะโรย ไปละ ก็ เพราะช่วงแรกๆเราโรยไปเราก็ยังไม่ได้กินหรอก เดี๋ยวพอเข้า ช่วงหน้าร้อนอ่ะ หอยทากก็จะไม่มีแล้วหอยทากมันก็จะไปอยู่มุดลงดินมันละโดยธรรมชาติของมันจะเป็นแบบนี้มาตลอด เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็ต้องย้ายต้นมันไปอยู่ในที่ที่มันสมควรจะอยู่อันนี้บริเวณบ้านนะคะ ในบ้าน ต้องกินข้าวเป็นโต๊ะทำงานไปด้วย นี่ เห็นไหมคะปลูกผักเต็มไปหมดเลยรอบบ้านเลยค่ะ เดี๋ยววันหลัง จะดูว่าปลูกผักอะไรบ้างเลยตอนเนี้ยรื้อทิ้งไปบางอย่างแล้วกะเพรานี่เป็นเยอะมากกินไม่ทันต้นตรงนี้มันก็จะมีต้นมะละกอด้วย ฝั่งนี้เดี๋ยวเราก็จะย้าย กระถางมันไปไว้โซนที่ปลูกผัก เพราะข้างหน้านี้จะสามารถจะปลูกเป็นไม้ประดับ ก็ ข้างนี้ ตรงนู้น ยุงมันเยอะ อาจจะย้ายไปตรงนู้นแทนเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งไม่แน่คืนนี้ฝนอาจจะตกอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราไว้ข้างนอกฝนจะตกแล้วก็จะดินมันก็จะซึมหมด งั้นเรา เราลดน้ำไปแล้ว เราลดน้ำไปแล้ว เราก็เลยป้องกันไม่ให้ น้ำมันไอ้นี่ เราก็เลยต้องใช้แดง ที่มัน สามารถไอ้นี่ได้นิดนึง โอเคตอนนี้เราย้ายเข้าไปเรียบร้อยแล้วเขาจะไปอยู่ตรงนี้ละโอเค อันนี้มีผักก่อนเนี่ย ที่ปลูกไว้ก่อนหน้าเนี่ย สี่กระถาง ซื้อมาแค่ต้นละสิบบาทเอง อันนี้วันเนี้ยบัวบก เขาขายต้นสิบห้าบาทแต่ไปซื้อร้านเขาบ่อยก็เลยต่อเขาสี่สามต้นสี่สิบบาท แล้วอย่างต้นนึงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า ไม่ค่อยมีใครเอามาขายในตลาด เดี๋ยวจะบุกแหล่งซื้อให้เดี๋ยวจะบอกว่าต่อไปว่า พักอยู่แถวไหนแล้วก็อยู่แถวไหนนะคะบ้านอยู่แถวไหน แต่สาระแหน่ต้นละสิบบาท โอเคแถวเนี้ย บอกเลยว่าอยู่ชานอยู่ปริมณฑลไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแต่ก็ รถไฟฟ้าไม่ไกลอ่า อยู่สาย จากลงดินแล้วก็ขึ้นลอยฟ้า เดี๋ยววันหลังจะให้ดูรอบบ้านว่ามีต้นอะไรบ้างแค่โซนโน้นอ่ะ แต่เดี๋ยว จะ มีเครื่อง